ครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธี ขั้นตอนการต่อนะครับ ต่อซับ วูฟเฟอร์นะครับ ต่อซับวูฟเฟอร์นะครับ การต่อซับวูฟเฟอร์ที่นิยมต่อกัน ที่สุดนะครับ ของหลายๆท่านนะครับ ที่นิยมใช้กันและก็ต่อกันนะครับ หลายๆท่านนะครับ นิยมใช้การต่อแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวนี้คือซับวูฟเฟอร์ สิบ นิ้วนะครับแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หรือ ของท่าน อาจจะเป็น สิบสอง นิ้ว หรือ แปด นิ้ว สิบห้า นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ ที่ผมมามาให้ชมคือ สิบ นิ้วนะครับแม่เหล็กสองก้อน ข้างละ สี่ โอห์มนะครับ ข้างนี้ สี่ นะครับ ข้างนี้ สี่ นะครับ ไว้คู่นะครับ นี่ไว้ข้างนึงนะครับ นี่ข้างนึงนะครับ นี่ก็อีกข้างนึงครับ ไว้คู่นะครับ นี่คือมาเริ่มกันเลยนะครับ นี่สายนะครับ สายมา จาก power class D นะครับ power amp class D นะครับ ตัวนี้เป็นบวกนะครับ ตัวนี้เป็นลบนะครับ ที่ผมต่อประจำนะครับ นิยมต่อที่ผมต่อประจำแล้วก็ใช้ประจำครับ ใช้ลักษณะนี้นะครับ รู้สึกว่า มันจะเสียงเสียงดีนะครับ เบสลงลึกนะครับ เบสลงลึก ลอยนะครับ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับ power ด้วยนะครับ power ดีๆหน่อย ดอกดีๆหน่อยก็จะเสียง ดีครับ ดีตามนะครับ ถ้างบ ถ้าใครมีงบเยอะนะครับ ก็ดอกดีๆ power ดีๆ วัตต์สูงๆก็จะเสียงดีเบสลอยนะครับ อันนี้ก็ผมมาแนะนำวิธี ที่นิยมใช้กันครับ นี่ครับ นี่คือสายบวกนะครับ สายบวกก็นำมาเข้านี้ก่อนเลยครับ เข้ามาเข้าขั้วบวก ไว้ตัวแรกนะครับ เข้าบวก ไว้ตัวแรกนะครับ เข้าบวกไว้ตัวตัวแรกนะครับ นี่ครับ พอเข้าตัวนี้แล้ว ให้ จำสายจากบวกตัวนี้นะครับ ข้ามมาใส่บวกอีกตัวนี้นะครับ ไว้ตัวนี้นะครับ ข้ามมาใส่บวกไว้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือสายแรกนะครับ นี่ครับ บวกของไว้ค่าตัวนี้นะครับ เข้ามาหา บวกของไว้ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ที่ออกไปนู่นนะครับ ของผมต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปลบนะครับ คือบวกเรามาเข้าไว้นี้นะครับ ลบ มาเข้าข้างนี้ครับ ลบก็มาเข้าข้างนี้นะครับ ลบเข้าข้างนี้แล้วก็ โยงมาลบฝั่งนี้นะครับ โยงมาหาลบฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ โยงมาหาลบฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้เป็นสองเส้นนี้นะครับนี่ครับ ได้เป็นสองสองเส้นนี้ บวกลบ บวกลบไปหา power นะครับ อีกรอบนะครับอย่าถอดถอดถอดอีกรอบนะครับถอดใหม่นะครับ นี่ครับถอดใหม่อีกรอบนะครับ ถอดให้ชมอีกรอบนะครับ นี่คือสายบวกนะครับ นี่คือสายบวกนะครับ สายบวก สายบวกที่จะไปหา power amp นะครับ power ขับ power amp class D นะครับ นี่คือสายบวกนะครับ บวกมาเข้าข้างนี้ครับตัวแรกครับ แล้วก็พ่วง โยงมาหา บวกฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือสายลบนะครับต่อไปสายนี้สายลบนะครับ สายลบ มาเข้านี่ครับ แล้วก็จะโยง มาหาลบฝั่งนี้นะครับ นี่ครับก็จะได้เป็นสองเส้น บวกลบข้างนี้บวกข้างนี้ลบก็โยงมานี่ครับ บวกลบออกมาแล้วก็ไปเข้า power amp class D นะครับบวกลบนะครับ ไว้ตัวนี้เป็นข้างละสี่โอห์มนะครับไอ้ข้างนี้สี่ข้างนี้สี่ถ้าเราต่อแบบนี้มันก็จะเป็นสองโอห์มนะครับ ไปเข้า power ออกมาเป็นจะเป็นสองโอห์มนะครับต่อขนาน จะลดนะครับต่ออนุกรม จะบวกนะครับบวกโอห์มนะครับ ต่อขนานจะจะลดโอห์มต่อ อนุกรมจะเพิ่มโอห์มนะครับ ข้างนี้สี่ข้างนี้สี่ถ้าเราต่อแบบขนานก็จะเหลือสองนะครับ เสียงก็จะ นุ่มขึ้นลึกขึ้นนะครับเบสก็จะลึก ขึ้นนะครับ ถ้าเราต่อไปนะครับยิ่งโอห์มโอห์มต่ำเบสก็จะยิ่งลึกนะครับยิ่งลึกยิ่งคางยาวหรือสันยาวนะครับตามตามความคิดผมนะครับ ถ้าโอห์มสูงเสียงก็จะเบานะครับแล้วก็จะออกเป็นเสียง กลางๆครับเบสไม่ค่อยมานะครับถ้าถ้าโอห์มสูงนะครับ โอห์มต่ำเบสจะมาเบสลึกนะครับ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับดอกด้วยนะครับ ดอกของเพื่อนๆอาจจะหลายๆท่านอาจจะราคาถูก หรือ ราคาถูกก็จะถูกตามเสียงก็จะถูกตามราคานะครับถ้าดอกแพงก็เสียงจะดีนะครับ power ก็เหมือนกันครับ power ขับซับขับ แอมคาร์ดีพวกนี้ครับถ้าตัวแพงๆหน่อยดีๆหน่อยก็จะเสียงดีนะครับ นุ่มลึกเบสลอยขนาดนั้นนะครับ วัดสูงๆนะครับนี่คือผมนี่คือความคิดส่วนตัวผมนะครับที่ต่อแบบนี้นะครับคือฟังจากหูผมนะครับผมรู้สึกว่าเสียงมันดีนะครับเสียงมันดีเบสมันนุ่มลึกนะครับ ลอยอย่างนี้ครับคือการต่อแบบนี้นะครับ คือที่ผมเลือกใช้การต่อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรมาแนะนำก็ จะมา ลงคลิปให้ชมอีกครับ นี่พอดีผมมาถอดถอดดอกของตัวเองนี่แหละครับ ก็เลยมา แนะนำวิธีนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม